เงินได้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในกลุ่มถัดมานี้จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของรางวัลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรางวัลบัตรออมทรัพย์ของธกส.รางวัลจากสลากออมสินสลากบำรุงกาชาดสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลเพื่อการศึกษารางวัลจากการประกวดหรือสินบนจากทางราชการรวมไปถึงเงินอัดฉีดที่ได้รับจากการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติอย่างไรก็ตามเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เกี่ยวข้องกับรางวัลดังกล่าวนี้จะมีรายละเอียดและเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ รางวัลสลากออมสินของรัฐบาลรางวัลบัตรออมทรัพย์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรรางวัลสลากกินแบ่งของรัฐบาลเงินได้จากการจำหน่ายหรือส่วนลดจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งของรัฐบาลรางวัลสลากบำรุงกาชาดเงินได้จากการขายหรือส่วนลดจากการซื้อสลากบำรุงกาชาดไทย รางวัลเพื่อการศึกษาหรือค้นคว้าในวิทยาการรางวัลที่ทางราชการจ่ายให้ในการประกวดหรือแข่งขันซึ่งผู้รับมิได้มีอาชีพในการประกวดหรือแข่งขัน สินบนรางวัลที่ทางราชการจ่ายให้เพื่อประโยชน์ในการปราบปรามการกระทำความผิด รางวัลที่ทางราชการจ่ายให้เพื่อประโยชน์ในการป้องกันมิให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับภาษีอากร เงินได้ที่นักกีฬาและผู้ฝึกสอนกีฬาได้รับจากการให้โดยเสน่หาเนื่องในพิธีหรือตามโอกาสแห่งขนบธรรมเนียมประเพณีเพื่อเป็นรางวัลอันเนื่องมาจากการเข้าร่วมการแข่งขันรายการมหกรรมกีฬาและรายการแข่งขันกีฬาสมัครเล่นระดับนานาชาติเฉพาะส่วนที่เกิน10 ล้านบาท
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณ